สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วก็อากาศก็เย็นจักหน่อย มื้อนี้เลาก็เลยมาเบิ่งบักพริกบ้านลูกสาวเลาพี่น้องออกดกดกพี่น้อง เบิ่งหน่วยบักพริกซอยยายติ๋วแหน่ ลม ดกคักพี่น้อง กำลังหน่วยน้อยน้อยข้างเทิงนี่เต็ม เพิ่นออกหมากออกดอก บักหุ่งก็กำลังใหญ่เดะพี่น้องเห็นบ่บักหุ่ง หมู่เอามาให้ต้นบ่ใหญ่ดอกบัดนี้ เพิ่นอะมาถูกขี้ดินข้างนอกเพิ่นกำลังใหญ่พี่น้องเบิ่งบักหุ่งยายติ๋ว ต้นก็ยาวกว่าศอกกว่าแล้ว เอามาลงขี้ดินไว้พี่น้อง ได้กินบ่ได้กินน่ะจั่งค่อยว่ากันพี่น้อง พี่น้องเบิ่งบักพริกหัวก็สุกหน่วยเดียว <laughs> ลูกสาวยายติ๋วมาเก็บมะเขือเทศ คือบ่เอาขวนมันนำ
บ่ เอาเฮ็ดหยัง เด็ดปุ๊ดเด็ดปุ๊ดเลย
นี่ก็หมักแตงเพิ่นพี่น้อง หน่วยเพิ่นใหญ่ใหญ่เป็นตาย้านพร้อม
แม่ว่าเพิ่งอันนี้อะ ปัก aubergine น่ะ บักเขือ
ไม่เห็นพริกสุกเลย
มี ยังไม่สุกเท่าไหร่ค่ะ มันกำลังเหิม
ข้าวโพดก็ฝักใหญ่เดะพี่น้อง จั่งใดก็สิได้กิน เพิ่นกำลัง หมอยเพิ่นกำลังยุบ ดกคักพี่น้อง มะเขือเทศใหญ่กำลังจะสุก บ่แม่นสุกแต่มะเขือเทศพี่น้องมะระยายติ๋วก็สุก พี่น้อง <laughs> ว่าแม่นบักหุ่งสุก นี่ไม่ใช่มะละกอนะคะไม่ใช่กล้วยมะระสุกค่ะ ขึ้นไปพู้นก็สุกอีกเด้อพี่น้องเพราะว่ายายติ๋วปล่อยให้มันสุก
เอาแตงไปทำให้
ดกก็ดกคักอีหลีเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งใกล้ๆกำลังออกหมากกำลังออกดอกเต็ม พริกสีสีข้าวก่ำสีคล้ำก็มีพี่น้อง พี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วอย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องสวัสดีค่ะ